สวัสดีค่ะเกะกะกองถ่ายวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศงานกาล่าภาพยนตร์เรื่องเรื่องผีเล่านะคะ ซึ่งเป็นหนังผีที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนอยากดูค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเหล่านักแสดงนะคะ ว่าเขาเจอประสบการณ์ความหลอนยังไงกันบ้างจะหลอนแค่ไหนรอติดตามชมค่ะ หมากขาประสบการณ์ความหลอนของเราค่ะมันยังไงบ้างคะ
เรื่อง ครับ ผมเคยเจอครับ ผมเจอ ผมเจอตอนผมบวชอยู่ครับจะจะเลยครับ แต่ว่าเรื่องนี้น่ากลัวมากกว่าแน่นอนฮะ
อ๋อ
เรื่องนี้น่ากลัวมากๆกว่าแน่นอนฮะ
อยากจะให้ไปดูกัน ก็น่าจะเป็นหนังผีที่น่ากลัว ถ้าใครรอรอดูหนังผีที่น่ากลัวอยู่นะครับ เรื่องนี้ครับ
ถ้าไม่กลัวผีแล้วจะกลัวอะไรดี
กลัวหนังผีนี่แหละ
กลัวหนังผีแหละ
อ่ะ วันนี้อยู่กับอีกหนึ่งนักแสดงสาวนะคะ น้องปรางค่ะถามถึงความหลอนของภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยเรามีความหลอนยังไงบ้างคะ
ปางว่ามันเป็นสถานที่นะคะแบบอย่างเรื่องของปางก็จะเป็นโรงแรม อย่างเรื่องของหมากก็จะเป็น บ้านส่วน ของคุณเป้ก็จะเป็นแท็กซี่ เพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนแบบเป็นเรื่องใกล้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าเรามี sixth sense อะไรเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมเอ่ย
นิดหน่อยค่ะไม่อยากบอกเลยว่าตัวเองมี แต่ว่าก็ชอบมีโอกาสได้เจอเรื่องอะไรแปลกๆมากกว่า
ตัวเองเคยเจอประสบการณ์ความหลอนไงบ้างคะ
ก็มีตอนแบบ อัดเพลงไปครับแล้ว แล้วกด save ไฟล์แล้วนะแล้วปิดปิดคอมฮะอัดเสร็จแล้วแล้วเปิดขึ้นมาไฟล์หาย
อ่า อ่า อ่าหมากหมากอยากร่วมด้วย
ไฟล์หายหลอนเลยฮะ
ไฟหายหลอนเลย
จบละจบแล้วก็เนี่ยหลอนปะล่ะทำเพลงไปตั้งเยอะเปิดมาไฟล์ไม่อยู่ครับบางทีผีกับอุปกรณ์ไฟฟ้ามันไว้ใจไม่ค่อยได้ครับ
เราต้องพิสูจน์ยังไงบ้างไหมคะสำหรับเรื่องนี้
ทำใหม่ครับทำเพลงใหม่
คิมวันนี้เอาอะไรมาให้หมากคะ คิมจ๋าวันนี้มาให้กำลังใจพี่หมากใช่ไหมคะ มาให้กำลังใจพี่หมากยังไงบ้างเอ่ยวันนี้
สวัสดีครับพี่แจ๊คคิดถึงนะจ๊ะ